คลิปนี้พาเพื่อนๆนะครับมาชมงานกรอบพระกันนะครับเป็นงานกรอบพระ อ่านี่ก็จะเป็นทรงพระขุนแผนนะครับผมอ่าขออนุญาตปิดหน้าไว้นิดนึงนะครับผม อ่าเป็นพระทรงขุนแผนนะครับก็ มาในรูปแบบของงานติดเกลียวไข่ปลานะครับผมก็จะเป็น รูปแบบของทางร้านนะครับผม อ่านี่นะครับก็ใบนี้ก็ค่อนข้าง เรียกว่า เต็มที่เหมือนกันนะครับผมเนื่องจากถ้าเราใส่เกลียวติดไข่ปลาแบบนี้จะมาเซฟน้ำหนักนี่ก็จะลำบากแล้วนะครับผม ถ้าใส่งานแนวนี้ก็ต้องเต็มที่ไปเลยนะครับผม ใบนี้นะครับก็ลูกค้าขอจัดหนักจัดเต็มนะครับก็ อันนี้จะเป็นทองเรท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าสิบเต็มนะครับผม ใบนี้ก็จะมาในน้ำหนัก มี บาทกว่าๆนะครับผม อันนี้ครับสิบแปดกรัม กว่านะครับ สิบแปดจุดห้า กรัมนะครับผม ก็เรียกว่ามากันใน น้ำน้ำหนักนี้ได้งานตลับเลยนะครับผมแต่นี้เป็นงานกรอบนะครับเป็นเป็นงานกรอบพับหลังนะครับอันนี้ลูกค้าขอจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผม ก็น้ำหนักก็ออกมา สิบแปดกว่ากรัมนะครับน้ำหนักดิบๆนะครับรวมซี่นั้นก็มี สิบเก้าถึงยี่สิบ กรัมแน่นอนนะครับผม อ่านี้นะครับก็ใส่ให้ เต็มที่ทุกอนูเลยนะครับผมอ่าหัวสิงแบบนี้ก็เป็นสไตล์ของทางร้านเรานะครับผม อ่าเนื่องจากกรอบใบนี้นะครับลูกค้าได้ใส่พลาสติกเดิมมาแล้วนะครับผมอ่านี่เราก็ไม่ต้องไปแกะไม่ต้องไปทำใหม่นะครับใช้พลาสติกเดิมเลยนะครับถ้าแกะทำใหม่นี่ก็อาจจะเกิดความเสียหายต่อพระได้นะครับผม ก็ ใส่ก็อาจจะไม่พอดีนะครับก็จะมีพื้นที่อยู่นะครับก็เดี๋ยวเราก็ หยอดเทียนเอานะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับผม หยอดเทียนแล้วก็ทำการ พับหลังเอานะครับผม
อ่าแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำการใส่ พระเข้าไปแล้วทำการพับหลังนะครับผมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นะครับพับหลังเข้าไปนะครับ ถ้าแผ่นหลังนะครับมีความหนานะครับก็ไม่ต้องกลัวว่า ใส่ไปแล้วมันจะเด้งออกนะครับไม่จะไม่เหมือนกับงานกรอบสำเร็จนะครับที่แผ่นหลังมันบางนะครับผมพอใส่ไปสักพักหนึ่งเนี่ย แผ่นหลังมันชอบเด้งออกมานะครับผม อันนี้นะครับแต่นี่ถ้า กรอบมีความหนาแผ่นหลังมีความหนานะครับมันจะไม่เด้งนะครับผมก็ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ การใส่การพับอีกทีนึงนะครับผมถ้า มีการตกการอะไรแรงๆก็ ถ้าได้จังหวะมันก็อาจจะหลุดได้นะครับผมแต่ถ้าอยู่ธรรมดานี่ไม่หลุดแน่นอนนะครับผมแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เอาอะไรไปงัดมันก็ไม่ออกนะครับงานถ้ามันมีความหนานะครับ อ่านี่ก็ใส่ออกมาก็จะออกมาทรงประมาณนี้นะครับผม อ่าเป็นพระขุนแผนทรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จะปล่อยเกลี้ยงไว้นะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่นิดหน่อยนะครับ ถ้าแกะลายมันก็ ไม่ได้ละเอียดไม่ได้รายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ก็เลยปล่อยเกลี้ยงไว้ดีกว่านะครับ ให้มัน มารับกับตัวตุ่มตัวเกลี้ยงเงาเงานี้นะครับ ผม อันนี้ครับ ช่วงห่วงก็เอา รองข้าวหลามตัดให้นะครับ ใส่ ยึดอย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะหลุดนะครับ ส่วนห่วงนี้ก็ไม่ได้เชื่อมนะครับ สามารถอ้าเข้าอ้าออกได้นะครับ ส่วนหัวสิงนี่ก็เป็นสไตล์ของร้านเรานะครับ ผมจะออกแบบให้มันรับกับ รูปทรงของพระนะครับ ถ้าทรงแหลมขึ้นมาหรือว่าทรงตัดทรงไข่อะไรก็จะ ออกแบบให้มันมารับกับ รูปทรงของพระนะครับ ผม อันนี้ครับ อันนี้ก็ถ้าไม่มีตุ่มไม่มีเกลียวก็จะเป็น ถ้าไม่เป็นพ่นทรายก็จะเป็นการแกะแข้งสิงโดยทั่วๆไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลายพญานาคนะครับก็เป็นมีลูกตาเป็นสามมิติชัดเจนนะครับผม อันนี้ก็รอง สามเหลี่ยมขึ้นมาให้นะครับ ผมให้มันยกสเต็ปขึ้นมานะครับ อันนี้ครับ นี่ก็จะเป็น เกลียวไข่ปลานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหัวสิงนะครับ ก็รูปแบบก็จะเป็นสไตล์ของร้านเรานะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าใบนี้ก็ มีประมาณ รวมซี่ก็อยู่ประมาณยี่สิบกรัมนะครับหกสลึงนะครับ ผมก็ อ่าราคาทองก็อยู่เรทสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ผมราคาทองณตอนนี้นะครับ ผม อ่าทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ แต่ละร้านไปนะครับ ว่าจะคิดเท่าไหร่ทองเรทเปอร์เซ็นต์ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่าแรงก็อาจจะ ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านไปนะครับ ในในส่วนของงานขึ้นมือนะครับ ค่าแรงไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ ร้านนั้นร้านนี้นะครับ มันอยู่ที่ ความพอใจของลูกค้านะครับ แล้วก็ การทำ ร้านนีดหรือว่าความยากความง่ายของช่างที่เขาทำนะครับ ผม ก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นงานขึ้นมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบงานแฮนด์เมดนะครับ ผมก็ตอบโจทย์นะครับ ก็จะมีความ ไม่เป๊ะอะไรมากมายนะครับ อ่ามันจะไม่เหมือนกับงานหล่องานเลเซอร์อ่าอ่าพวกนั้นนะครับ พวกนั้นจะเป๊ะกว่านะครับอ่าอันนี้ก็จะมี ก็จะเป็นเสน่ห์ของมันนะครับ เป็นงานขึ้นมือนะครับ มันก็จะมี ส่วนที่ อ่าไม่เป๊ะบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นงานขึ้นมือนะครับอ่าช่างทำก็ใส่จิตวิญญาณลงไปนะครับ ผม มันก็จะดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผม อ่านี่เราก็นำมาฝากกันนะครับ ผมสำหรับใครที่ อ่าอาจจะเบื่องานแบบยกซุ้มธรรมดา หรือว่างานแกะลายธรรมดานะครับ ก็อาจจะลองเปลี่ยนมาแนวนี้บ้างก็ได้นะครับ ผม อ่านี่นะครับนะครับ ผมอ่านี่เราก็ เอามาเป็นรูปแบบเป็นไกด์ไลน์ให้ชมนะครับ ผมก็แบ่งถือว่าแบ่งปันกันนะครับผม